สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาคณิตศาสตร์ของเราในวันนี้นะคะ คลิปแรกค่ะจะเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเรียนนะคะ ซึ่งเราจะเริ่มเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 แล้วค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 ของเรานะคะ ก็คือเรื่องของความยาวรอบรูป และพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมค่ะ แต่ในวันนี้นะคะเราจะเริ่มเรียนกันที่เรื่องแรกก่อนนะคะ ก็คือความยาวรอบรูปนั่นเองค่ะ ในการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้นะคะ มันเป็นโจทย์ของการเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะเรียนจริงๆในเรื่องของการหาความยาวรอบรูปนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ตอนนี้รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ คือ Kru Bumbim จะไม่บอกก่อนนะว่ามันคือสี่เหลี่ยมอะไรให้นักเรียนคิดกันไปก่อนนะคะ แล้วคราวนี้ค่ะเรามาดูนะคะ เราจะหาความยาวรอบรูปคือเราจะต้องเอาด้านทั้ง4ด้านมาบวกกันถูกต้องไหมคะ เรามาดูกันทีละอันเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ เขาให้เรามาก็คือ3เซนติเมตรใช่ไหมคะเขาบอกเรามาว่า3เซนติเมตรแสดงว่าตอนนี้เนี่ยด้านทุกด้านก็ต้องเป็น3เซนติเมตรถูกต้องไหมคะ ด้านนี้3ด้านนี้ก็ต้อง3เพราะว่ามันเป็นความยาวที่เท่ากันเนาะ อันนี้คือเราทำแบบเราไม่รู้มาก่อนเลยนะลองดูนะคะ คราวนี้ค่ะนักเรียนคะ เราก็เอามาบวกกัน4ด้าน3บวก3บวก3บวก3เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบที่ได้ก็จะต้องเป็น12ใช่ไหมคะ3บวกกัน4ครั้งหรือนักเรียนจะเขียนว่า3คูณ4ก็ได้นะคะ เพราะว่า3เอามาคูณกัน4ด้านนะ คำตอบมันก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ12เหมือนกันนั่นเองนะคะ ดูนะคะ วิธีการคิดต่างกัน แต่ว่าคำตอบของเรา เหมือนกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมอีกแบบหนึ่งนะคะ นักเรียนคะ ถ้านักเรียนสังเกตดูนะคะ ตอนนี้ค่ะ ที่เขาให้มานะคะ ก็คือด้านหนึ่ง2เซนติเมตร อีกด้านหนึ่ง4เซนติเมตรถ้านักเรียนดูนะคะ นักเรียนก็จะรู้นะคะว่าด้านตรงนี้ค่ะ ก็จะมีขนาดเท่ากับตรงนี้เนาะ ก็คือ2เซนติเมตร ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ4เซนติเมตรใช่ไหมคะ ก็คือด้านตรงข้ามเท่ากันเนาะ คราวนี้เราก็มาบวกกันนะคะเอาด้าน2ก่อนแล้วกันนะคะ2บวก2แล้วก็บวก4บวก4เท่ากับ เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ 2บวก2ก็เป็น4ใช่ไหมคะ4บวก4เป็นเท่าไหร่คะเป็น8 8บวก4ก็จะเท่ากับ12ใช่ไหมคะ หรือถ้านักเรียนจะเขียนอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือ2คูณ2ใช่ไหมคะแล้วก็4คูณ2คราวนี้เรามาดู2คูณ2ได้4 4คูณ2ได้8พอมาบวกกันก็จะได้12เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะคำตอบเดียวกันแต่ว่าอะไรคะแต่ว่าวิธีคิดต่างกันนะคะ ต่อไปเรามาดูกันต่อนะคะข้อต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะถ้านักเรียนสังเกตดูนะคะ ตัวเลขจะเยอะขึ้นนะคะแต่ว่าการคำนวณของเราก็เหมือนเดิมนะคะนักเรียน ตอนนี้นะคะที่เขาให้มาก็จะมี4ใช่ไหมคะ3 2เซนติเมตรแล้วก็2เซนติเมตรแต่ว่ามันจะมีอยู่2ส่วนที่เขาไม่ได้ให้ตัวเลขมาก็คือส่วนไหนคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้กับ ตรงนี้ คราวนี้ถ้าเราดูนะคะเราก็จะเห็นว่า ความยาวตรงด้านเนี่ยค่ะเขาให้มาก็คือ4เซนใช่ไหมอันเนี้ยมันคือครึ่งหนึ่งของ4ก็แสดงว่ามันจะต้องเป็นเท่าไหร่คะ2เซนติเมตรส่วนด้านนี้ค่ะ มันก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะถ้าเกิดว่าขีดจริงๆมันก็คือเท่ากันเนาะเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ3บวก2ใช่ไหมคะ3บวกกับ2เซนติเมตรก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ5เซนติเมตร คราวนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเรามาเขียนแยกก่อนเรามาดูแยกก่อนนะ4บวกเท่าไหร่คะ บวก3ไปทีละตัวนะบวก2บวก2บวก2แล้วก็บวก5จะเท่ากับ เท่าไหร่คะ จะเท่ากับ18ใช่ไหมคะ18ตั้งไว้ก่อนนะ คราวนี้ถ้าเราเขียนในรูปแบบคูณให้นักเรียนมองเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะเราก็จะเอา4มาคูณกับ2ใช่ไหมคะ2ด้านเนาะแล้วก็มาบวกกับเท่าไหร่คะ5คูณกับ2คราวนี้ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ4 2 8 5 2 10คำตอบก็จะได้เท่ากับ18นั่นเองนะคะดูนะคะคำตอบเท่ากัน แต่วิธีคิดยังไงคะ ต่างกันเหมือนข้ออื่นเลย มาที่การเตรียมความพร้อมข้อสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันจริงๆนะคะนักเรียนคะข้อนี้ค่ะก็ให้มองเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะคราวนี้นักเรียนมาดูนะคะว่าเขาให้ตัวเลขมายังไม่ครบทุกด้านใช่ไหมคะตอนนี้ด้านที่ไม่มีตัวเลขก็คือด้านนี้แล้วก็ ด้านนี้ใช่ไหมคะคราวนี้เรามาดูกันค่ะด้านนี้เท่าไหร่มันก็เท่ากับด้านนี้ค่ะมันก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ1เซนติเมตรใช่ไหมส่วนด้านนี้ก็จะเท่ากับตรงนี้ก็คือ2เซนติเมตรนะคะนี้เรามาดูกันนะคะเรามาบวกกันเลยนะ เริ่มบวกกันที่4นะคะ4บวกกับเท่าไหร่คะ บวกกับ2บวกกับ1บวกกับ2ดูให้ครบนะคะ บวกกับ2บวกกับ2ด้านนี้เขาก็ไม่ได้ให้มาเหมือนกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูลบก่อน ด้านนี้ด้วยใช่ไหมคะมันก็คือ2เซนติเมตรเนาะบวกไปให้แล้ว แล้วก็บวกกับ1บวกกับ2เท่ากับ เท่าไหร่ คำตอบก็คือเท่าไหร่คะ16นั่นเองนะคะ4บวก2บวก1บวก2บวก2บวก2บวก1บวก2เท่ากับ16นะคะคราวนี้เรามาดูในส่วนของวิธีการคูณกันบ้างนะคะนักเรียนคะตอนนี้ให้มองเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะเราก็จะเอา อะไรคะ4 4นะ4คูณกับ2ใช่ไหมคะเพราะว่าด้านไหน เนี่ยค่ะ4ตรงเนี้ยก็คือ4นะคราวนี้ตรงเนี้ยค่ะ ก็คือ4เหมือนกันแล้วตรงนี้ก็คือ4เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะเอามา บวกกับ4คูณ2อีกเหมือนกันนะคะเรามาคิดคำตอบกันนะ4คูณ2ได้8อีกอันนึงก็88บวก8เท่ากับ16เห็นไหมคะคำตอบเดียวกันอีกแล้วนะแต่วิธีการคิดยังไงคะ ต่างกันนะข้างบนบวกข้างล่างคูณ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนคะกับการเตรียมความพร้อมก่อนเรียนในเรื่องของการหาความยาวรอบรูปนะคะไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะคราวนี้นักเรียนน่าจะรู้แล้วว่าตัวเองถนัดวิธีการแบบไหนระหว่างบวกหรือว่าคูณแต่ว่าเราก็ต้องเรียนทั้ง2วิธีนะคะเอาเป็นว่าถ้านักเรียนคนไหนนะคะอยากรับชมคลิปย้อนหลังนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube ของ Kru Bumbim นะคะครูบุ๋มใส่คลิปไว้ให้ทุกอันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูบุ๋มต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคาบหน้าค่ะเรามาเริ่มเรียนกันในเรื่องของการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ